ตัวใหญ่มากราดน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ
คลุกมันกุ้งไปเลยอะ
นี่ค่ะ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มโอ้
เนี่ยคลุกมันกุ้งไปเลยจ้ะเนี่ยคลุกแล้วแล้วก็
แล้วก็อ้ำเลยเหรอคะโอ้
Yummy!
ยหอเจาะหน้าเจี๊ยะจริง
อืม
ๆ เลยค่ะโอ้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยโทษค่ะ
อืม เรามาวัดดูนะคะ วัดดูจากตัวมันนี่นะ เอานิ้วโป้งไว้นี่นะ นี่คืบกลางนะนี่คืบกลางยังยาวกว่าคืบกลางอีกนะเนี่ยโอ้โหใหญ่มาก อันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้อีกตัวหนึ่งโอ้โหตัวนี้เหลืองงามมากเลยอะโอ้ยหอเจาะหน้าเจี๊ยบมาทานด้วยกันนะคะ
มันไม่ติดมือจัง แหม
แม่น้ำใหญ่มากเลย โอ้ยมาทานด้วยกันนะคะ ดูดูดูคืบหนึ่งคืบหนึ่งความความยาวคืบหนึ่งตัวใหญ่มาก ไหนน้ำจิ้ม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  ว้าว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 อร่อยอร่อย
Yum yum good.
แม่คะขยับเก้าอี้มา
อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ อืม
สวยนะ
อร่อยมาก อืม วิธีการแกะที่ถูกวิธีจิ้มหางก่อน
จิ้มตัวก็ได้
เอา
อะไรอ่ะ
อาจะจิ้มตัวหรือจิ้มหางเอา
มันต้องหักหางก่อนทีนึงแล้วค่อย
โอ้โหโอ้โหใช่ใช่จริง
ไม่ใช่ค่ะ ดูดมาเลยค่ะ
ๆ ด้วย เออ ใช่จริงด้วยอ่ะ
Oh my god!
พี่เจมส์ว่าพี่เจมส์จะกินแบบ
โอ้โห วิธีแกะนะคะ
แม่คะเอาข้าว
โอ้ ยฉ่ำฉ่ำฉ่ำมากเลยอ่ะฉ่ำฉ่ำมากเลยอ่ะอ่ะ
เอาข้าวไปใส่หัวกุ้ง แม่เอาเลยค่ะไม่อิ่มแล้ว
อ่ะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
เนี่ยค่ะ โอ้โห
ซาซิมิมาเลยหนึ่งที่
โอ้ โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Hey, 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 hey.
กุ้งแม่น้ำนะคะ ตัวใหญ่มากเลย มาดูมือ หนึ่งคืบ
นู่นค่ะ ตัวสดนี่ใหญ่กว่านี้อีก
หนึ่งคืบเอาคืบกลางเลยนะคะหนึ่งหนึ่งคืบ
ถ้าไปกินที่ร้านต้องตัวละสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยเหรอ
บ้า ตัวละสามร้อยเก้าสิบหรือสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ ตัวละสามร้อยห้าสิบหรือสามร้อยเก้าสิบ
นอจี้เนาะตัวละสามร้อยห้าสิบเนาะอย่างเงี้ย แล้วเล็กกว่านี้ด้วย
อ่ะ น้ำจิ้มอุ้ย
แต่ตอนย่างมันแม่ตอนย่างเนี่ยแม่
โอ้โหจุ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 
ตอนย่างคือสุด
โอ้โห เปิดดูกุ้งแม่น้ำตัวละสามร้อยเก้าสิบว้าว ยังไม่เหลืองโอ้ใหญ่มาก กี่คืบ กี่คืบหนึ่งคืบ
โอ้ยอยากกับมือแม่อีก
หนึ่งคืบ โอ้ความยาวหนึ่งคืบ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ตอนนี้สุกแล้ว ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วมาทานกันค่ะ
Yum yum good.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ